รู้เรื่องเลย
วีนิเวอร์
สวัสดีครับ
จริงๆ หนูเริ่มดีใจขึ้นแล้วอ่ะพ่อ หนูจะกดเข้าเกมจ้า มันเดินมันเริ่มจะกระโดดพระสามารถกดตรงนั้น
ลอง stream ดูดิ เราจะดูเราจะปิดไฟป่า
โอเค
พูดใส่ไมค์ดิ
โลโลโล สวัสดีครับ
ไม่ได้จอใกล้แล้วนะมึงอ่านเอง
สวัสดีครับ ผมมาหาของเฉยๆครับ ผมมาหาของผมมาดูก็มาดูของเลย ว่าผมได้อะไรมาแล้วยังนะครับ โลโลโล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะหาของอยู่นะครับ A E I U ผมไม่ดูแล้วครับ มันน่ากลัว เพื่อนผมก็ยังไม่อยู่ หาย เอาเป็นแบบเปิดไมค์ก็ได้นะครับ เย่เจอแล้ว เอา
แป๊บนึงลูก
ไม่เกมหลุดเลย
หนูกดไง หนูกดอะไรล่ะ
เมื่อกี้หนู หนูจะเอา เอิ่ม ไอ หนูจะเป็นหัวหัวหน้าห้องไงคะพ่อ อยากฟังเพลงไหมเธอ ดึกแล้วเธอ ดึกแล้วเธอ เธอนอนหรือยังดึกแล้วเธอ อยากฟังเพลงไหมเธอ ลองให้ฟัง อย่าลืมนะเธอ คำสัญญายังอยู่ที่เดิม ฟังกันนะ
น้องกดเข้าเกม
กดเข้าเกมไปเลยอ่ะ
ข้างล่าง
ให้หนูกดข้างล่างก่อนไปเลยอ่ะ
อ่าเกมมาแล้ว
กด กด กดตรงนี้ใช่ไหมคะ
แป๊บนึง
กดเข้าเกมไปเลยอ่ะ ให้หนูกดข้างล่างก่อนไปเลย
ใส่หูฟังด้วย
หูฟัง หมายถึงว่าหูหูฟังเล็กใช่ไหมคะ
ไม่
อ๋อ
ใช่
อันนี้ ได้ยินแล้ว โอเค วันนี้ก็มาอยู่ในเกม วี นี World นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะอันนี้นะครับผม
แป๊บนึง ก็ต้องตั้งค่าอีกทีพ่อต้องตั้งดูไปด้วยตั้งค่าไปด้วย จะได้ชัดเจน
ตอนนี้เราจะหา เกมที่ผมชอบเล่น ก็ไปได้เลย ผมเข้าไปได้ผมจะไปดู ว่าใครเขาทำกับผม อ่ะ อ่ะ จุดสามจุด เอา เอา ไอไก่ นี่พวกเราเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหม
หมายความว่าไงครับ
ทำถ้าเตะคุณออกเลย ไม่เราเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมเราฉันเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ แค่ดูเฉย ว่าเราแค่ ดูกัน จืบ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  ฉันคือบ้านเกาะลอยฟ้า ตีไอ้ไก่หน่อยดิ โอเคใช่อยู่นะ จริงเลย ว้าวจุดของผมเป็นตัวยิงนั่นแหละ ไม่เอาด่านนี้ออก น่ากลัว เอิมผมไม่รู้ว่าผมจะเอาด่านไหนเมื่อกี้ผมไปเลือกด่านผิด เอิมผมไม่รู้ว่าผมจะเข้าได้มันไหมเนี่ย ว้าวผมเข้าได้จ้ะ ว้าวผมสามารถกลายเป็นหัวหน้าห้องได้ อืมเอาผมไม่เอามังกรสวรรค์จ้ะ หนีไปแล้วหา ฉันไปหาอย่างอื่นแล้วจ้ะ คำสัญญายังอยู่นะเธอ ดึกแล้วเธอ อยากฟังเพลงไหมเธอ ลองอ่ะ เชื่อด่านตัวเล็กอ่ะ เนี่ยอยู่เนี่ย
นี่ไงเปิดไมค์สร้างบ้านแล้วเกียร์นั้นน่ะเออไม่ใช่
รู้รู้ว่าเปิดไมค์สร้างบ้านก็แค่หนูจะเอาด่านเฉย หนูหนูชอบด่าน ด่านสร้างบ้านอยู่นี่ Spooky nan skeleton and join and away and ching nan go nan nan go แน่แน่แน่โอเค เปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย เปิดไมค์คุยกับเขาได้ แมวแมวแมว มีของเยอะมาก ผมมีของเยอะนี่นี่ดูอันนี้แบบฮะฉันพูดชื่อปีอันนี้แบบฮะไม่ไม่ไม่ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม จะหลอกไหมเนี่ยเพื่อน ฉันจะหลอกไหมเพื่อนฉันจะหลอกไหม จะให้ฉันเก็บของอย่างรัวๆนะ เข้ามาละ จะเปิดใหม่ไหมฉันไม่เตะ หวัดดีเพื่อน
สวัสดีกับคนขี้เมา
ตอนนี้เราจะลังอับ ขี้หมาใช่ไหม
เออมีอะไรจะบอกด้วยแหละ
เพื่อน เรา เราเล่นในคอมนะเพื่อน เรายังตัดตัดต่อคลิปอยู่
เรามีอะไรจะบอก
อะไร
โอ้โห
เพื่อน แล้วกลายเป็นตัวนี้โอ้โห
คือว่าตอนนี้บ้านเรามันอพยพ
เพื่อน มา มา มาสวัสดีคนดูหน่อยสิ
เรา
มา มาสวัสดีคนดูหน่อยสิ มาสวัสดีคนดูงั้น เพื่อนจะ สร้างอะไร งั้นเราสร้างบ้านนะเพื่อน
เออสร้างบ้านกัน
เราแต่เราจะสร้างบ้านเป็นสีขาวนะ
เราจะทำที่ไหน
เอิ่ม เราจะลังหาของอยู่นะเพื่อน
แป๊บนึง แป๊บนึง
โอเคครบ
เพื่อน พ่อเราจะทำอยู่ โอเค พ่อเราทำเสร็จแล้ว เมื่อกี้เสียงที่เพื่อนก็ยังมาอยู่นะ เดี๋ยว เราจะไม่เตะคนออกนะเพราะว่าเราถ่ายคลิป
แล้วก็ พวกร้ายนะคะ เยอะเลย
มันประตูอะ ตุ๊ดตุ๊ด เพื่อน เรายังอยู่นะ แกล้งเดิน <laughs> เราเราจะเดินเพื่อนอยู่ เราจะไอ้นี่นะเพื่อน เราจะวางอันนี้ลงไป เอิมเราสามารถเสกอะไรมันได้งงมันแหละ อยากฟังเพลงไหม
อ๋อเพื่อนเล่นอ่ะ
ดึกแล้วเธอฟังเพลงไหมเธอ เพื่อน คุยกับเพื่อนกัน เอิมเพื่อนชอบ เอิม
เอาเพื่อนมา อย่าวางไม่วางเลย ฉันจะทำสวนผัก
เพื่อนจะ วางไล่ เพื่อนเราจะกระโดดแล้วนะ เพื่อนทำกับเราเพราะอะไร เราสามารถกดกระโดดได้นะ เรายังอยู่ไงเพื่อน เอ้ยเราไม่เตะเขาออกเราไม่เตะเขาออก คนเนี้ยไอ้ไอ้คนเนี้ย
สวัสดี
เราไม่เตะคนนี้เขาออก
สวัสดีใครที่ถูกพูดพูด พูดก็เก่งแต่
เดี๋ยวเราสร้างบ้านให้ทุกคนอยู่ก่อนนะ
โอเค
โอเคค่ะสร้างไปเลยค่ะ
แล้วก็สร้างเป็นพื้นแบบนี้ด้วยฉันก็สร้างเป็นอันที่เล่นทรายก่อน
เพื่อนเขาสร้างบ้านเขาอยู่ตัวเองก็ไปสร้างบ้านตัวเอง
เดี๋ยวเราจะทำเป็นบ้านเอิ่ม
ใครก็ได้มาช่วยสร้างของเล่นอันที่เป็นทรายให้พวกเราเล่นกัน
โอเค
เออได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสร้างให้นะหนึ่ง
เราทำ ได้เราสามารถทำได้
เอาใหญ่ๆพื้นใหญ่ๆเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเป็นพื้นใหญ่ๆเยอะไปเลย
แล้วเราจะสร้างยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเราเอาของก่อน
อยากฟังเพลงไหมเธอดึกแล้วเธอ
อานานารักเกินไปหรือเปล่า
เขาก็เห็นแล้วมันนั่งกันอยู่ ลงมาก็สร้างบ้าน
ลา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 
จำเราได้ไหมเพื่อน
ออกไป
เอิ่มเพื่อนเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าทำบ้านเรานี้
อ่ะ มาใช่ไหม
อยู่สวนเกิดเกินไป เดี๋ยวเราซ่อมให้
เพื่อนจำเราได้ไหมเพื่อน
ขอบคุณมาก
เราสร้างเป็นบ่อใหญ่ๆเลยนะเพื่อน
เดี๋ยวเราสร้างเป็นพื้นแบบนี้ก่อนนะ
อย่า อย่าทำสวนผักเรานะ
ใครก็ได้ไล่กระต่ายคนนี้ออกไปที
ไม่เอา
เอ้ยน้องกระต่ายออกไป
เพื่อน
เราถ่ายคลิปอยู่เพื่อนเรา
ก่อนน้องกระต่ายใจเย็น
เรากำลังถ่ายคลิปอยู่เพื่อน
ค่อยเข้ามาใหม่นะกระต่าย
สวัสดีเพื่อนนายจำเราได้ไหมที่นายเข้าไปในแมปเราอ่ะ
เธอกระต่ายมันร้องไห้
ๆฮะ
มันอยากเล่นกับพวกเรา
ใคร ไม่เป็นไรหรอกให้เขาเล่นไปเถอะ
น่าจะจำไม่ได้ออก่แล้ว
ใช
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนใจเย็นๆนะ คนเนี้ยคนที่อยู่ใกล้ๆเราอ่ะใจเย็นๆเราขอสร้างด้วย
ทำไมเน็ตของพวกเรามันช้าแบบนี้
ก็เน็ตมันช้าอยู่แล้วไงเพื่อน
เห็นช้าเลยของเราก็ปกติ
ใครก็เล่นพื้นตรงนี
ไปนั่งตรงอื่นดี้กว่า
พวกเรามาสร้างบ้านใต้ดินของพวกเราให้อยู่กัน
ได้แต่ว่าเธอสร้างก่อนเลยนะสร้างใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวเราไป ไปไปอยู่ด้วยอยู่ด้วยกัน
พวกเราต้องสร้าง พวกเรา โอ้ยกระต่ายอยู่ร้องไห้สักที
ไปเลย ติออกไปเลย
ฉันก็ พวกเราต้องอยู่กันสามคนนะ
ไม่ได้เพราะว่าเรา
ใครก็ได้
เอา
กำลังตัดต่อ
เอากระต่าย
เตียง
คลิปอยู
ออกไป่ที
ไม่ได้อย่า
เตะเตะ
เอา
อย่าเพิ่งทะเลาะกัน
เตะกระต่ายออกไป
อย่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันสิ
เอาเตียง
เรา
อย่าอย่า
กลับมา
stream เกมอยู่นะบอกเพื่อนเอง
เพื่อน
แต่เรายังอยู่แต่เรา
เธอเรามีโคมไฟใหม่ด้วยล่ะ
เพื่อน
พวกเพื่อน
เราเรา stream เกมอยู่แล้วเรา เพราะว่าเราเราเลยจะไม่เตะคนออกไง
เธออย่าเตะเราออกนะ
โอเคแต่เราไม่เตะ
กระต่ายอะไร
เตะกระต่ายออก
ไม่ได้ เราตัดต่อคลิปอยู
ยังเตะเรา
่
เอากระต่ายกระต่ายร้องให้ไม่หยุดนะ
ก็แค่เราจะ stream เกม
น้องกระต่ายเลยถ้ากระต่ายไม่ให้กระถ้ากระต่ายไม่ให้เตะก็ไม่ต้องไปเตะหรอก
ดูสิใครอยากกินช็อกโกแลต
ไม่กิน ฟันผุ
ใครอยากกินช็อกโกแลต
เราไม่กิน
กลัวฟันผุเหรอ
ใช่ เรา เรา เราออกไปสิ
เธอจะทำอะไรอ่ะ
ก็เราไปกินอมยิ้มมาเยอะ
เราจะทำสระว่ายน้ำแต่ว่าทำไม่ได้
เพื่อนเราเราชอบไปด่านไม้ทุกวันเลย
เดี๋ยวฉันสร้างบ้านใต้ดินก่อนนะ
สร้างบ้านใต้ดิน
โอเคสร้างสบายใจ
พวกเราต้องสร้างใหญ่ๆกันหน่อย
เอิ่ม
กระต่ายบอกว่าพาอยู่ด้วยทีเราไม่มีเพื่อนอย่าเตะเราออกเลย
งั้นเรา
เออ เราไม่เตะหรอก
พาอย่าเตะเราออกเลยเราขอร้อง
รู้ว่าเราไม่เตะหรอกเพื่อนนี่เราไม่เตะ
เฮ้ยมันหายไปไหน อ้าวมันอยู่นี่
เราจะทำสระว่ายน้ำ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 
หนูอย่าเตะ หนูเลยหนูขอร้องอย่าเตะเลย
เรารู้ว่าไม่เตะ แต่เรา แต่เรา add คนกระต่ายไปแล้ว เรา add คนกระต่ายไปแล้ว
โอเคขอบคุณนะเพื่อนเพื่อน
นั้นเดี๋ยว เออนั้นเดี๋ยวเราขอแอดไปด้วยนะ
เดี๋ยวเราแอดขอเดี๋ยวเรา
เราเราแอดกระต่ายไปแล้วกระต่ายรับด้วยนะ
เดี๋ยวเรา เราขอแอดด้วยแอดแล้ว เดี๋ยวแอดก่อนมันแอดไม่ได้มันหมุนติวติว
เย่มันมาแล้วเพื่อนนี่ไงตัวกระต่าย
เนี่ยเธอไม่ช่วยนะ
เออเราแอดแล้ว
โอเค add แล้วเรารู้แล้ว
เดี๋ยวฉัน
เรา
ใครก็ได้แอดเรามาหน่อย
แอด พวกเธอก่อน
เอิ่ม
อ้าวทำไมมันหมุนติวติวแบบนี้
เน็ตไม่ดีหรือเปล่า
เน็ตเรา
เน็ตไม่ดีหรือเปล่าอะ เพื่อนเราแล้วเพื่อนเน็ตไม่ดีหรือเปล่า เน็ตไม่ดีหรือเปล่าเรากลัวฟัน
เน็ตพวกเราไม่ได้
อ๋อเครื่องไม่ดี โอ้ เครื่องไม่ดี
โอเคเสร็จแล้ว
แต่เน็ตเราดีมีหรือ
โอเค
แอด
เปล่า
เราขอคุยกับเพื่อนหน่อยได้ไหมเออว่า เราจะพาเพื่อนไปเล่นด่านคนที่เป็นกระต่ายอะ
เดี๋ยวแอด อีกคนนึง แอดเธอแล้วนะ
โอก
แอดคนนี้แล้ว
แอดเราด้วย
คนที่เป็นเออ ทอทอทงนอนหนูเป็นเพื่อนเรา
ก็แอดคนนี้แล้ว
เอิ่ม
คน
โอ๊ยทำไมเน็ต
คนคน
ทอทงนอน นอนหนูใช่ไหมทอทงกับนอนหนู
คนนี้เป็นเพื่อนเราเนี่ยคนนี้เป็นเพื่อนนานแล้ว
เรา ทุกคน เราจะ add เราจะ add คนที่มันเป็นเอ่มชื่อว่าทอทงนอหนูอ่ะรับด้วยนะ
ทอทงนอนหนู
นั่นแหละเพื่อนเราเพื่อนเราตั้งนานแล้วด้วย
เออรู้
เดี๋ยวพิมพ์ กระต่ายพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ อีเดอ กระต่ายไม่ยอมเปิดไมค์อ่ะ
กระต่ายก็ยังเปิดไมค์อยู่นี่
มันก็เปิดอยู่เมื่อกี้
เอิ่ม
เปิดตั้งนานแล้ว
รักเราเลือกเกินไปหรือเปล่า
เอิ่มเพื่อนอยากไปเล่นด่านของเราไหมด่านด่านเรายังก็ยังมีอีก
พอเธอมาดูบ้านใต้ดินของเราสิ
อืม
แป๊บนึงเรา
อืม
ไปดู
ใครขุด
เราขอโทษก็แค่
กระต่ายไปขุดทำไม
ไม่ได้พูด
กระต่ายเธออย่าขุดตีเธออย่าทำบ้านตัวเองอย่าทำบ้านคนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนไล่ออกอ่ะ
ไม่ได้ขูด
อย่าทำบ้านของเราสิเธอไปทำบ้านของตัวเอง
ก็บอกอยู่ไม่ได้ขูด
เออช่างเถอะอย่าไปอย่าไปใส่ร้ายเขาเลย
โอ๊ย กระต่าย อย่ามายุ่ง โอ๊ยขุดอีกแล้วนะกระต่าย
ไหนใครขุด
กระต่ายเนี่ย อ้าวกระต่ายร้องไห้ทำไม
ไม่รู้ไง น่ารักจะตาย
เพื่อน
ดูสิ
เราเริ่มโมโห
เอ้ย
น้อง
แล้วนะ
น้องกัดพุงตัวเองอีกแล้วอ่ะ
เขา
ต้องไปทำมันหรอกอย่ากัดพุงตัวเอง โอ้ไม่รักนะ
เดี๋ยวเราด่าคืนเลยนะ
น้องเขาอยากกินข้าวน้องเขาน่ารัก
เดี๋ยวเราด่าคืนเลยนะ เดี๋ยว
เธอเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราขุดอันนี้ให้นะเธอ
อ่ะเอาใจไป โอเค รีบทำนะเดี๋ยวเราไปสร้างสระน้ำก่อนนี่เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปสระน้
อยากฟังเพลงไหมเธอนะเธออยากฟังเพลงไหม
ำทำไมทอทงกับนอนหนูไม่รับอืมทำไมทอทงกับนอนหนูไม่รับไอ้นั่นเราเลยอ่ะไม่รับแอดเราเลยอ่ะ
ทอทงกับนอนหนูใช่ไหม
เราแอดไม่ได้
ไม่เราหมายถึงว่าทอทำไมเธอไม่รับแอดเรา
ใคร
ก็เธอนั่นแหละทอทงนอนหนูอ่ะ
เดี๋ยวเว้ยเว้ยฉันได้ของได้ของ
งั้นเหรอฉันเหรอ
ใช่เธอนั่นแหละคนที่ชื่อคนที่มันเป็นชื่อทอทงนอนหนูอ่ะ
นี่ฉันรออยู่เหรอเนี่ย
Unbox Angle เอ จี เก้าร้อย นะคะ ที่มาของเครื่องนี้คืออะไร
เดี๋ยวจะเอา ก็แค่จะเอาตัวที่มันเข้ามาใหม่นะคะ
ฉันอยู่
เออ
ทุกคน
นี่
คนนั้นแหละคนนั้นแหละคนนี้ เออนี่แหละคนนี้แหละ เออทำไมไม่รับ add เราฮะ
เอามัน
เริ่ม
add ไม่ได้ ก็รู้สิ
ไม่เราหมายถึงว่าทำไมเธอไม่รับ add เราเราไม่ได้
ทุกคนขอโทษนะคะ ก็แค่ผม ผมจะรับซื้อตรงนั้นมันเข้ามาใหม่เฉยๆไอ้นั่นรับ กระตุกอะ พาร์ท เข้าไปในเกมแบบไหนอะพ่อ ไม่เคหนูมันไม่มีตัวการกระบาดไงคะพ่อ หนูจะให้เกมมันออก หนูหนูจะให้ไอไอไอโฆษณามันออกไงคะพ่อ แต่หนูไปไม่ได้ไงคะ หนูเห็นว่ามันไปไม่ได้ หนูเห็นว่ามันไปไหนไม่ได้เลยค่ะพ่อ พันให้ให้เรากดตรงไหนอะคะพ่อ เมื่อกี้หนูจะเอาตัวตัวนั้นสักหน่อย
รอดิ รอ
อ๋อรอ
พอไม่เป็นก็เพราะอาร์ตเพราะอาร์ตเพราะอาร์ต รอไม่ได้
ดีก็